แรงใจไม่หมด
สุพล พิทักษ์เสรี ผู้สืบสานตำนานของเล่นพื้นบ้านโบราณ
มาทำของเหลือใช้จากวัสดุการเกษตรอย่างเช่นพวกเศษกะลาก็มาทำเป็นถ่านกะลาพอช่วงที่มะพร้าวมันน้อยก็ทำให้ถ่านที่ได้จากกะลาก็น้อยก็ทำให้ไม่มีปริมาณส่งให้กับผู้รับซื้อก็ผิดสัญญาเขาสิ่งที่ตามมาก็คือหนี้สินก็มาดูว่ากะลาเนี่ยมันเป็นของเล่นได้หรือเปล่านะดูว่าสมัยก่อนเขาทำของเล่นจากกะลาอะไรบ้างก็ปรากฏว่าเด็กๆก็ชอบของเล่นที่ทำจากวัสดุธรรมชาตินะเมื่อเราไปออกงานที่ไหนเนี่ยก็ยังเป็นที่แปลกใจแล้วก็เป็นที่สนใจของเด็กๆแรงใจของผมนี่ก็เกิดมาจากชิ้นงานของเล่นพื้นบ้านนะครับเพราะว่าผมอยากให้เด็กๆเนี่ยได้เล่นของเล่นพื้นบ้านแล้วมีความสุขได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเอง
แรงเยอร์ขอเป็นแรงใจให้คนไทยชนะอุปสรรค